สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวน เด็กๆยังจำเรื่องการเรียงลำดับจำนวนกันได้ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มศึกษากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอยู่ที่ห้องสมุดแห่งหนึ่งค่ะ ห้องสมุดแห่งนี้มีหนังสือมากมายเลยนะคะ ครูได้ไปสอบถามบรรณารักษ์เกี่ยวกับจำนวนหนังสือในห้องสมุดนี้มาค่ะ ได้ข้อมูลมาว่าในห้องสมุดแห่งนี้มีหนังสือประวัติศาสตร์อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เล่ม มีหนังสือสารคดี สองร้อยสิบสี่ เล่ม และมีหนังสือภูมิศาสตร์ สามร้อยสิบห้า เล่มค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าหนังสืออะไรมีจำนวนมากที่สุด และหนังสืออะไรมีจำนวนน้อยที่สุด ซึ่งวันนี้นักเรียนจะสามารถเรียงลำดับจำนวนสามจำนวนจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากได้ค่ะ จากข้อมูลเรามาพิจารณา หนึ่งร้อยสามสิบสอง สองร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้า กันค่ะ นักเรียนสังเกตว่าทั้งสามจำนวนนี้เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นจำนวนสามหลัก เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักอะไรคะ เก่งมากค่ะ เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักร้อย ไปพิจารณากันเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่ค่ะ หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า หนึ่งร้อย สองร้อยสิบสี่ เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ คือ สอง มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า สองร้อย สามร้อยสิบห้า เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ คือ สาม มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า สามร้อย จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง น้อยที่สุด และ สามร้อยสิบห้า มากที่สุดค่ะ เรียงลำดับจำนวนหนังสือจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ หนังสือภูมิศาสตร์ สามร้อยสิบห้า เล่ม หนังสือสารคดี สองร้อยสิบสี่ เล่ม หนังสือประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เล่มค่ะ นอกจากนี้ในห้องสมุดยังมีหนังสือการ์ตูนความรู้ หกร้อยสามสิบสอง เล่ม หนังสือวิทยาศาสตร์ สี่ร้อยสิบสี่ เล่ม หนังสือพฤกษศาสตร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เล่ม ถ้าครูให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนหนังสือจากมากไปน้อย นักเรียนจะเรียงได้อย่างไรคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาพิจารณา หกร้อยสามสิบสอง สี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กันค่ะ นักเรียนสังเกตว่าทั้งสามจำนวนเป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นจำนวนสามหลัก ถ้าเป็นสามหลักแบบนี้ เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักใดคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพิจารณาเลขโดดหลักร้อย เราไปพิจารณากันเลยค่ะ หกร้อยสามสิบสอง เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ คือ หก มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า หกร้อย สี่ร้อยสิบสี่ เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ คือ สี่ มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ คือ สี่ แล้วมีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า สี่ร้อย จะได้ หกร้อยสามสิบสอง มากที่สุด เลขโดดในหลักร้อยของ สี่ร้อยสิบสี่ และ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากัน เราจะไปพิจารณาเลขโดดในหลักใดต่อคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะไปพิจารณาเลขโดดในหลักสิบกันต่อ ไปดูกันเลยค่ะ สี่ร้อยสิบสี่ เลขโดดใดอยู่ในหลักสิบคะ ใช่แล้วค่ะ คือ หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า สิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เลขโดดใดอยู่ในหลักสิบคะ ใช่แล้วค่ะ คือ เจ็ด มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ มากกว่า สิบ จะได้ สี่ร้อยสิบสี่ น้อยกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และ สี่ร้อยสิบสี่ น้อยที่สุดค่ะ ดังนั้นเรียงลำดับจำนวนหนังสือจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ หนังสือการ์ตูนความรู้ หกร้อยสามสิบสอง เล่ม หนังสือพฤกษศาสตร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เล่ม หนังสือวิทยาศาสตร์ สี่ร้อยสิบสี่ เล่มนั่นเองค่ะ นอกจากครูจะไปถามบรรณารักษ์เกี่ยวกับจำนวนหนังสือในห้องสมุดแห่งนี้กันแล้วนะคะ ครูยังไปถามว่าจำนวนนักเรียนที่มายืมหนังสือในแต่ละวันมีเท่าไหร่ ได้ข้อมูลดังนี้ค่ะ วันจันทร์มีนักเรียนมายืมหนังสือ แปดร้อยหกสิบสอง คน วันอังคารมีนักเรียนมายืมหนังสือ ห้ ร้อยสามสิบเก้า คน วันพุธมีนักเรียนมายืมหนังสือ แปดร้อยสิบห้า คน ถ้าให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวน นักเรียนที่มายืมหนังสือจากน้อยไปมาก นักเรียนจะเรียงได้อย่างไรคะ เราไปดูกันเลยค่ะ จากข้อมูล เรามาพิจารณา แปดร้อยสิบสอง ห้าร้อยสามสิบเก้า และ แปดร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร สามจำนวนนี้เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นจำนวนสามหลัก แล้วเราจะพิจารณาเลขโดดในหลักใดคะ เก่งมากค่ะ เราจะไปพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยกันค่ะ แปดร้อยสิบสอง เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ แปด มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า แปดร้อย ห้าร้อยสามสิบเก้า เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ เก่งมากค่ะ คือ ห้า มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า ห้าร้อย แปดร้อยสิบห้า เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ แปด มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า แปดร้อย จะได้ ห้าร้อยสามสิบเก้า น้อยที่สุด เลขโดดในหลักร้อยของ แปดร้อยสิบสอง และ แปดร้อยสิบห้า เท่ากัน เราจะไปพิจารณาเลขโดดในหลักใดต่อคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะไปพิจารณาเลขโดดในหลักสิบต่อ เลขโดดในหลักสิบของทั้งสองจำนวนคือเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือ หก มีค่า หกสิบ เท่ากันเลย เลขโดดในหลักร้อยและเลขโดดในหลักสิบเท่ากัน เราจะไปพิจารณาเลขโดดในหลักใดต่อคะ เก่งมากค่ะ เราจะไปพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยกันค่ะ แปดร้อยสิบสอง เลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ ใช่แล้วค่ะ สอง มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า สอง แปดร้อยสิบห้า เลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เก่งมากค่ะ คือ ห้า มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า ห้า สอง น้อยกว่า ห้า จะได้ แปดร้อยสิบสอง น้อยกว่า แปดร้อยสิบห้า และ แปดร้อยสิบห้า มากที่สุดค่ะ เรียงลำดับวันที่มีนักเรียนมายืมหนังสือจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ วันอังคาร ห้าร้อยสามสิบเก้า คน วันจันทร์ แปดร้อยสิบสอง คน วันพุธ แปดร้อยสิบห้า คน นักเรียนคนใดคิดถูกเก่งมากๆเลยนะคะ
และนี่ก็คือการบ้านของเรานะคะ ก็คือให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก และอย่าลืมเขียนให้ลายมือสวยงามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ